<laughs> เอาไปแกงจ้า มันปูพี่น้องพี่น้องเห็นมันปูมั้ง ดอกงามๆ เห็นมันปูกำลังเคยเห็นดอกงามๆนี่ล่ะ
อืมเอาที่ไร อืมสีนั้น
โอ้ยปูใหญ่พี่น้อง อืม อู้ดอกไงคักดอกนี่ โอ้งามงามงาม
จากนี้มันเลยว่าน่ะ เอฟซีเข้าใจว่าจังซั่นเขาเด็กให้ข่าวไปแล้วมันก็เลยบ่โต้แย้งมันว่า แบบนี้เขาเลยว่า สูง
โอ้ยเห็ดมันปูสวยๆจ้า
สูงสุดได้หลายปาน
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทั้งพี่กับมีทั้งพี่กับมี
สูงสุดได้หลายปานใดเขาว่าบ่ แบบนี้มันเลยว่าสูง
อืม
สูงสุดสูงสุดอีหลีนี่
โอ้
ได้สองล้านห้า
นี่เด้อ เห็ดมันปูอือพวกนี้กำลังสิออก
อืม
อืม
ล้างง่ายด้วยนะ
จ้ะ เออดอก จังสีล้างง่ายเพราะว่า มันอันนี้ มันได้ มันกำลังอันนี้มันกำลังขึ้น
มันว่าได้สองล้านห้ามันว่า
อืมเลยล่ะเอองามงามจ้า เห็ดมันปูมันปู
สองล้านห้า
อืม โอ้ยสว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 ย
สองล้าน
อืม เห็นมันปูแบบก็ยังอยู่เมืองนอกเลยเด้นี่
อืมดอกงาม
แบบนี้ เห็ดดอกแบบนี้ เหมือน มันอยู่เมืองนอกเลย อืมเขากำลังเคยเห็นเห็นมันปูอยู่นี่ อยู่นี่มีเห็นมันปูงามๆแบบนี้เนาะ
อืมดอกงาม
อืม
ล้างง่าย
โอ้ได้ละได้ออม ออมแล้วอืมขอละโทรศัพท์ขอละจะจะถ่ายอีหยัง
อืม
ถ่ายของยายทอง โอ้ยเห็ดมันปูพี่น้อง ไปมีอีกบ่
อืม
โอ้มันน่ะสีเหลืองงามเนาะ
สีมันงาม
โอ้งามงามพี่น้อง
เห็นไหมคันถ้าไปย้อมผิวได้สีนี่คือสีจัดเนาะ
โอ้สวยสวย อืมเป็นมูอยู่ผู้เด็ดมุงหนึ่ง ดอกหนึ่ง
คูณคุณเจ้าไก่สิ โอ้ยจะมีหลายอยู่บ่พี่เดนะ
เออ
ที่ใต้ต้นนี้
โอ้ ใจตัว อืมพูดเด็นะ
คูณ
เดี๋ยวโอ้เต็มอยู่พุ่นพี่น้อง
คูณคุณไปเก็บเอา
โอ้บูปลาก่อน มึงข่อยพาบูปลา
ดอกใหญ่ยังสีบริเกียงเด้นี่
แงนโอ้เขามาก ถ้าเห็นมันปูเขามีกินเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าของ กินหอมหอมเหมือนดอกไม้เลยเด้อ อืมงาม เอาเห็นมันปูป่ะ มองนี่ก็มีเห็นมันปูใหญ่แบบนี้ตัวนี้ อืม ใหญ่แบบนี้อยู่อัน อยู่คำเงี้ยสอบบ่ค่อยมีเด้
โอ้ย ดูความเห็นสองมันเป็นดอกตูปู
แมน
แต่ว่ามันเห็นมัน
ล่างยากแบบนั้นเนาะ
มันเป็นดอกตูปูแต่ว่ามันเห็น เพาะเพาะแปะ
เออมันปอแปะ ล้างยาก หมดแล้วบ่ เออ เออแมงบาด ว่าคนค้าอุ้มบาด
อัน มันว่าได้สองล้านห้า
ไอ้หนูดอกเห็ดดอกนี่ไหม เอาบ่ได้ละ อืม อ๋อโอ้ยเถ่า นี่ละพี่น้องเห็ด อืมใส่ละ นี่ละ เห็ดแกงแสบ <laughs> ไปบ้านมาข่อยมีแต่ดอกน้อยๆพี่น้องเอ้ย คนจะพามาดูเห็ดเนี่ย เนี่ยมันเหมือนกันเลยพี่น้องมันอยู่ด้วยกันด้วยนะ เนี่ยเขาอยู่ด้วยกัน เหมือนกันไหม เนี่ยดูหน้าเขาเนี่ย เขาอยู่ด้วยกันเลยแต่ต้องมาดู ข้างในแบบนี้พี่น้อง มันดูไต ไตเขาเนี่ย ใต้ดอกเขาเนี่ยเห็นไหม ไอ้ดอกอันนี้จะเป็นกีบอันนี้จะเป็นรังผึ้งเห็นไหม นี่แหละอันนี้กินได้ แต่อันนี้บางคนก็กินเนี่ย เขาอยู่บ้านยายปีเขาเอิญเห็ดหนาดพี่น้อง เนี่ยบางคนก็กิน แต่ว่า ยายปิกไม่กินจ้า ยังได้อยู่เรื่อยๆเรื่อยๆได้เห็ดอันนี้ เห็ดนี้น้อยนี่ เอาไปแกงจ้า อืมมองเห็ด ดอกนี้ก็ดูพี่น้อง นี่ยังดอกยังสีนี่ อ่อนซ้อนอยู่ นี่ ดอกงามๆแบบ ข่อยเห็นแล้ว เห็ดอะไรจ้ะโอ้ดอกไงดอกไง เห็นพี่น้องละ ปวก ปวก ปวกพี่น้องให้ปวกโอ้ยโอ้ยมาอยู่หกแท้โอ้ยเอามาถึง โอ้ย มันอยู่หกหกหัวขามันไปใส่ละ ขาเสีย <laughs> โอ้ย เท่าไรก็ขาเสียซ้ำ มันเถ่าแล้ว ลาลาปะท้อง ขาเสีย เฮ็ดปวก <laughs> ขาเสียขาเสีย
มันไปวางจังซั่นนี่อีกคน
ฝนตกเราก็มีเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมทุกสถานการณ์จ้ะ <laughs> มารถแล้วพี่น้องสิกลับบ้าน ยายทอง เนี่ยมาดูผลงาน ผลงานที่ได้นะได้อยู่เด้อจ้า ได้แกงอยู่โอ้ย เฮ้ยหมันหมัน ดูของยายทองบ้าง ยายทองยังหมันล่ะ ยังหมันคักพี่น้องเอ้ย ว่า เฮ้ย ก้นยังเนี่ยเนี่ย เห็นยังอ่ะ
เพราะว่าเฮ็ดอัน
อืมแมนแมนออกมันว่าออกว่าดินมันเดี๋ยวนี่ ลาก่อนนะคะคลิปนี้ กลับบ้านแล้วจ้าคลิปหน้าเจอกันใหม่พี่น้องจ้า ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ไลค์แชร์ด้วยจ้า บ๊ายบายบ๊ายบาย มันมันไป